ครับ สวัสดีครับได้ยินไหมเอ่ยได้ยินเนาะสวัสดีท่านผู้ประกอบการทุกท่านนะครับ ข้างหลังถ้าจะเชิญมาข้างหน้าก็ยินดีนะครับจะได้อบอุ่นกันนะครับก็ขอบคุณทาง NEA นะครับที่ให้เกียรติผมมาแชร์ประสบการณ์แบ่งปันเรื่องราวเกี่ยวกับการทำการตลาดออนไลน์และโดยเฉพาะอย่างยิ่งในการวางแผนในการที่จะส่งออกสินค้าผ่านช่องทางออนไลน์นะครับโอเคนะฮะขออนุญาตแนะนำตัวสั้นๆนะครับจริงผมทำอยู่หลายแพลตฟอร์มนะแพลตฟอร์มเถ้าแก่ใหม่นะแพลตฟอร์มเรื่องของนครศรีสเตชันต่างๆก็ว่ากันไปนะครับ วันนี้นะครับ เดี๋ยวถ้าใครมีคำถามจดไว้ก่อนได้นะครับจดเบอร์โทรไว้ก่อนได้นะครับหรือเว็บไซต์เข้าไปดูได้นะครับเถ้าแก่ใหม่ .com โอเคนะครับเรื่องราวที่เราจะพูดคุยกันในวันนี้นะครับมี 3-4 ประเด็นหลักๆนะครับ1นะฮะก็จะใช้วิธีการในเรื่องของการวิเคราะห์ นะครับเราก็มาคุยกันก่อนเนาะเรื่องของการวิเคราะห์โอกาสที่จะทำการตลาดออนไลน์และพฤติกรรมของผู้บริโภคบนโลกออนไลน์ผ่านโมเดล 4S นะครับหลังจากนั้นครับเราก็จะมาลองวางแผนนะครับวันนี้ จะเป็นการเรียนรู้แบบผู้ใหญ่ นะครับ คือเรียนแล้วก็ทำนะครับไม่ได้เรียนเพื่อรู้ แต่เราจะทำงานจริงๆขายกันจริงๆส่งออกกันจริงและใช้ช่องทางจริงๆวางแผนจริงๆนะครับเมื่อเราวางแผนได้แล้วครับจะมาทำความรู้จักกับตัว cross border ต่างๆนะครับที่มีอยู่ในตลาดทุกวันนี้นะครับมีแบรนด์ไหนอะไรยังไงบ้างนะแต่ละอันมีจุดเด่นจุดด้อยอะไรยังไงนะครับและเราจะใช้ช่องทางไหนนะครับและสุดท้ายก็คือเราลองมาทดสอบกันดูครับว่าเราใช้เครื่องไม้เครื่องมือออนไลน์เราจะทดสอบก่อนที่เราจะบินไปต่างประเทศไปออกอีเวนต์อะไรต่างๆเราใช้เครื่องมือออนไลน์สามารถทำอะไรได้บ้างนะครับ ในที่นี้ครับ ใคร ที่ส่งออกบ้างแล้วครับ มีไหมฮะ มีไหมครับคุณพี่ ยังใช่ไหมครับขายสินค้าอะไรนะครับ เป็นต้นไม้นะครับคุณพี่เสื้อฟ้าครับ ยังเลยใช่ไหมครับทำธุรกิจอะไรครับ คุกกี้ธัญพืชนะครับด้านหลังสุดเลยครับเสื้อสีชมพูครับ จ้ะ
เครื่องดื่มเพื่อสุขภาพค่ะ
เครื่องดื่มเพื่อสุขภาพเป็นเครื่องดื่มอะไรประมาณไหนครับ
เป็นผงชงน้ำดื่มอะค่ะ
อ๋อโอเคอ่ะคุณพี่เสื้อดำอยากพูดแน่นเลยเชิญครับ
เป็นต้นไม้ค่ะ
ครับ
ค่ะ
ต้นอะไรฮะต้นสักต้นกระบองเพชรหรือต้นยางฮะ
มีไม้ป่าไม้ผลไม้มงคลแล้วก็ไม้ดอกค่ะ
โอเคอ่ะเราลองเข้ามาใกล้ๆบ้างนะครับคุณพี่ครับ
ผงผักออร์แกนิกค่ะ
ผงผักออร์แกนิกเป็นไงฮะ
ผงผักออร์แกนิก freeze dry ค่ะ
ครับ
คือปลูกผัก ออร์แกนิก
ครับ
ก็มา freeze แล้วเสร็จแล้วก็ dry ค่ะเอาน้ำออกแล้วก็บดเป็นผงค่ะ
โอเคได้ลอง test ส่งออกอะไรบ้างหรือยังครับ
ยังค่ะเพิ่งขายในประเทศอยู่
ครับ ในประเทศเป็นไงมั่ง
ก็ถ้าคนที่เคยสนใจที่จะลองอะค่ะเขาก็จะประทับใจแล้วก็จะซื้อซ้ำ
ครับ
แต่ความยากอยู่ตรงที่ว่าลูกค้าส่วนใหญ่ไม่รู้ว่าจะกินยังไง
ครับ โอเคครับ น้องวิ่งไปไม่ทันแล้วล่ะครับ <laughs> เพราะฉะนั้นน้องอาจจะต้องเป็น แมลงมุมหน่อยนะครับโอเคนะครับมา ก็แนะนำตัวสั้นๆนะอย่างที่พิธีกรแนะนำนะครับนี่งานผมก็มีโอกาสได้ไปช่วยงานทั้งหน่วยงานภาครัฐแล้วก็ภาคเอกชนนะครับแล้วก็สถาบันการศึกษาต่างๆนะครับ ในงานในช่วงของโควิดแล้วก็ในช่วงก่อนนี้นะครับเราทำธุรกิจที่ปรึกษาและเป็นวิทยากรตั้งประมาณ 7-8-9 ปีแล้วนะครับก็มีลูกค้าที่มีโอกาสไปบรรยายให้ก็เป็นร้อยบริษัทแล้วนะครับลูกศิษย์ก็น่าจะเป็นหมื่นคนนะครับ มีหนังสือครับเกี่ยวกับเรื่องของการทำธุรกิจเรื่องของการตลาดออนไลน์เรื่องของการวางแผนการตลาดเรื่องของการทำคอนเทนต์เรื่องของการทำแบรนด์นะครับสี่เล่มข้างบนเนี่ยเป็นงานที่ได้จากช่วงโควิดนะ เพราะเราเห็นปัญหาว่าผู้ประกอบการนะครับ ที่เพิ่งทำหรือยังไม่เคยเข้าสู่โลกของออนไลน์ ติดปัญหาเราก็ทำหนังสือให้เล่มนี้นะครับ แล้วก็นี่เป็นประสบการณ์ครับจากผู้ทำธุรกิจกว่า 400 ท่านในช่วงของโควิดที่ผ่านมา
มีเป็นอีบุ๊กไหมคะอาจารย์
มีเป็นอีบุ๊กมีครับเข้าไปดูในเว็บได้เลยครับ ในเว็บ มีขายครับมีขายครับหรือว่าถ้าเป็นหนังสือก็มีนะวันนี้ผมติดมา 2-3 เล่มนะครับ อันนี้เป็นประสบการณ์นะกว่า 400 ท่านนะครับเราก็สรุปมานะได้ประมาณ 15-16 ท่านเอาแบบเนื้อเน้นๆว่าเขาอยู่รอดได้ยังไงนะทั้งทำในประเทศและต่างประเทศก็มีนะครับมีลูกศิษย์ท่านหนึ่งก็ในช่วงของโควิด ลูกศิษย์แบบอายุน้อยสุดเลยนะ72 ขวบ ฮะฮะ <laughs> ออกมากสุดที่นะไม่ใช่น้อยสุดนะครับ72 ขวบคิดว่าคน72 ขวบสามารถส่งออกได้ไหมครับ ขายกระเป๋าผ้านะครับ แล้วผมสอนออนไลน์นะครับ คุยกันทางออนไลน์ coaching ทางออนไลน์ครับเป็นโครงการของผมโฆษณาได้เนี่ยของมช.นะครับ สามารถส่งของไปออสเตรเลียได้ครับ ใช้เครื่องไม้เครื่องมือออนไลน์นะซึ่งเดี๋ยววันนี้ผมจะไกด์ให้ทุกท่านดูว่าถ้าเราวางแผนเป็นใช้เครื่องมือเป็นเราจะทำอะไรยังไงได้นะครับ เล่มนี้ก็จะเป็นเรื่องของการทำคอนเทนต์คอนเทนต์จะเป็นเรื่องที่สำคัญที่สุดในการทำการตลาด ทุกช่องทาง ไม่ว่าเป็นออฟไลน์หรือออนไลน์นะครับคอนเทนต์มันเหมือนการสื่อสารถ้าเราวางแผนการทำคอนเทนต์ดีมันคือเซลล์ชั้นดี ที่จะช่วยเราขาย 24 ชั่วโมง 365 วันและไม่เคยเรียกร้องขึ้นเงินเดือนนะครับมันต่างกับการลงโฆษณานะครับ การลงโฆษณา เรียกร้องขึ้นเงินเดือนตลอดนะครับ เพราะค่า ad มันจะแพงขึ้นแพงขึ้นแพงขึ้น อยู่ตลอดเนาะนะครับสุดท้ายครับเล่มนี้เพิ่งออกเมื่อประมาณเดือนที่แล้วนะเรื่องของการทำแบรนด์ ซึ่งแน่นอนครับถ้าเราจะส่งออก นี่คือคีย์สำคัญ เพราะถ้าคุณส่งออกไปแล้วคุณไม่มีแบรนด์ เกิดไหมครับ เหนื่อยนะเขาก็จำไม่ได้ด้วยนะครับ สร้างแบรนด์ให้ Sexy ขายดีไม่ต้องง้อโฆษณาจะทำยังไงสื่อสารแบรนด์ยังไงวางแผนยังไงนะครับ ก็เสียเล่มนี้เป็นผลงานในช่วงของโควิดนะครับมา